เล่มที่สาม บทที่หก วันเวลาผ่านไป หลังจากเข้ามาภายในสำนักวิหารสวรรค์ ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบห้า วันแล้ว หยางอี้ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการศึกษาสมุนไพรต่างๆ ตอนนี้ความรู้ของเขาแทบจะเรียกได้ว่าเกินขอบเขตของผู้ฝึกหัดปรุงยาไปแล้ว ด้วยข้อมูลของกู่เทียนชางที่บันทึกไว้นั้นเรียกได้ว่าตำราที่เหล่าศิษย์ใช้ภายในสำนักนั้นเทียบไม่ติดเลยแม้แต่น้อย บับ หยางอี้ปิดตำราเล่มหนาลงหลังจากอ่านทบทวนรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว ใจความในส่วนแรกนั้นหยางอี้ทำความเข้าใจได้ตั้งแต่ห้าวันที่แล้ว ส่วนห้าวันที่ผ่านมานี้ ชายหนุ่มยังคงนั่งทบทวนเพื่อความมั่นใจโดยไม่ประมาท และในที่สุดใจความของส่วนวัตถุดิบหนึ่งในสิบส่วนแรกก็ถูกฝังรากลึกลงไปในความเข้าใจของชายหนุ่มเป็นที่เรียบร้อย แม้จะกล่าวว่าเพียงหนึ่งในสิบส่วนของภาควัตถุข้อมูลวัตถุดิบ แต่สำหรับตำราของกู่เทียนชาง หนึ่งในสิบส่วนนี้ครอบคลุมข้อมูลของการปรุงยาระดับหนึ่งไว้ทั้งหมด ทุกรายละเอียดที่เซียนโอสถค้นพบถูกบันทึกไว้จนหยางอี้สามารถเข้าใจวัตถุดิบระดับหนึ่งได้ทั้งหมด เหตุผลง่ายๆที่หยางอี้ต้องใช้เวลามากในการทำความเข้าใจคือคำว่านักปรุงยา นักปรุงยาคืออะไร นิยามง่ายๆ คือผู้ที่นำวัตถุดิบมากมายที่มีอยู่บนโลกนี้ มากลั่นจนเกิดเป็นเม็ดยาต่างๆ และการกระทำเช่นนั้นได้แน่นอนว่าต้องมีทรัพยากรในการฝึกฝนที่เพียงพอ นี่เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โลกนี้ผลิตนักปรุงยาขึ้นมาได้น้อยมาก หยางอี้มีแต้มอย่างจำกัด รวมถึงตัวเขาไม่เคยผ่านการฝึกปรุงยามาแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นก่อนจะลงมือ หยางอี้จำต้องมีความมั่นใจว่าจะสำเร็จ เมื่อเก็บตำราแล้ว หยางอี้นำแผนที่ขึ้นมาดูอีกครั้ง ตอนนี้เป้าหมายต่อไปของเขาคือการหาวัตถุดิบเพื่อนำมาใช้ในการฝึกปรุงยา เงื่อนไขเดียวในตอนนี้ที่จะต้องทำคือการหาแหล่งพลังปราณ เพื่อที่จะใช้ปลดผนึกมุกมิติราชัน และนั่นจำต้องใช้จ่ายออกไปจำนวนมาก หยางอี้คิดหาวิธีไว้หลายวิธีในการเก็บแต้ม คือการขายยา เป็นอีกหนึ่งวิธีเช่นกัน ก่อนอื่นข้าต้องสำรวจราคาที่เขาแลกเปลี่ยนกันเสียก่อน หลังจากวางแผนเสร็จสรรพ หยางอี้ก็มุ่งหน้าไปยังเขาแลกเปลี่ยนทันที ยอดเขาแลกเปลี่ยนนั้นนับได้ว่าเป็นหนึ่งในยอดเขาที่แออัดมากที่สุด และที่สำคัญเขาแลกเปลี่ยนนั้นตั้งอยู่ใจกลางของเขตนอก ทำให้การสัญจรไปมานั้นสะดวกยิ่งขึ้น ภายในยอดเขาแลกเปลี่ยน เมื่อมาถึงหยางอี้ตะลึงไม่น้อย สิ่งที่เห็นนี่มันไม่ใช่ตลาดที่เหล่าศิษย์ของสำนักมาทำการแลกเปลี่ยนกันแล้ว แต่นี่มันคือศูนย์การค้าขนาดใหญ่ชัดๆ ด้านบนยอดเขาแห่งนี้ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือมีผู้สร้างไว้ ด้านบนยอดเขากลายเป็นแอ่งกระทะขนาดใหญ่ บริเวณรอบถูกสร้างด้วยตึกรามมากมายล้อมรอบแอ่งกระทะ ส่วนพื้นที่ด้านในนั้นเต็มไปด้วยร้านแผงลอย ร้านค้าที่ถูกจัดสรรอย่างเป็นระเบียบ และใจกลางของแอ่งนี้คือตำหนักหลังใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงาม ด้านหน้าสลักป้ายขนาดใหญ่เป็นตัวอักษรสีทอง หอประมูลเทียมฟ้า หยางอี้เดินสำรวจภายในตลาดด้วยความสนุกสนาน ตลาดแลกเปลี่ยนแห่งนี้นับว่าอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว สิ่งของมากมายที่นำมาวางขายที่นี่แทบจะอยู่ในระดับที่หาไม่ได้จากโลกภายนอก บางชิ้นหากนำไปขายนอกสำนักอาจสร้างความตื่นเต้นจนผู้คนต้องกระสับกระส่ายกันแน่นอน แม้จะมีสิ่งของน่าสนใจมากมาย แต่หยางอี้จำต้องกัดฟันเลิกสนใจไปในทันที เพราะราคาของมันสูงลิบลิ่วเช่นกัน ใช้เวลากว่าสองชั่วยาม หยางอี้ก็รู้ราคาคร่าวๆของวัตถุดิบระดับหนึ่งและโอสถระดับหนึ่ง สำหรับวัตถุดิบนั้นมีราคาไม่นับว่าแพงมากนัก แต่หากต้องซื้อมาใช้ในการฝึกแล้วนับว่าหนักหนาไม่น้อย แต่เรื่องนี้หยางอี้ไม่กังวลมากนัก เพราะชายหนุ่มมีเป้าหมายในใจแล้วในการหาวัตถุดิบพวกนี้ นั่นคือการเสี่ยงดวงที่ป่าสวรรค์ ซึ่งเป็นธุรกิจร่วมของเขาแฝดที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ยอดเขาสมุนไพรและยอดเขาสัตว์อสูร สำหรับโอสถระดับหนึ่งนั้นมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน แต้ม ตามคุณภาพและประเภทการใช้งาน ภายในตลาดแลกเปลี่ยนนั้นมีขายถึงเพียงแค่ระดับสาม สูงสุดอยู่ที่ สามพัน แต้ม และระดับสูงกว่านั้นต้องหาเอาที่หอประมูล สำหรับโอสถระดับสามนั้นเป็นของที่ศิษย์ชั้นนำของยอดเขาโอสถปรุงขึ้นมา นับว่ามีจำนวนน้อยมาก ส่วนระดับสูงขึ้นไปนั้นเป็นโอสถที่ผู้อาวุโสปรุงขึ้น ระดับสูงสุดของสำนักวิหารสวรรค์สามารถผลิตได้นั้นคือโอสถระดับหก และมีเพียงคนเดียวที่สามารถปรุงได้คือท่านเจ้าเขาโอสถ ระหว่างที่สำรวจราคาของวัตถุดิบนั้น หยางอี้ได้สอบถามเกี่ยวกับหอประมูลเทียมฟ้า ทำให้ได้ข้อมูลมาเล็กน้อย ที่หอประมูลนี้มีบริการหนึ่งที่เป็นที่นิยมสำหรับคนที่ต้องการบางสิ่งที่เฉพาะเจาะจง นั่นคือการลงนามแจ้งความต้องการ โดยมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อย และก่อนวันที่จะมีการประมูลของที่ต้องการไว้หนึ่งวัน จะมีจดหมายแจ้งไปยังผู้ลงนาม เมื่อสอบถามเกี่ยวกับของที่ต้องการแล้ว หยางอี้ก็จัดการลงนามไว้ก่อน และเดินทางออกจากเขาแลกเปลี่ยน และมุ่งหน้าไปยังเขาแฝด เวลาช่วงเช้าทั้งหมด หยางอี้ใช้ไปกับการสำรวจราคาโอสถและวัตถุดิบ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามชั่วยามฟ้าจะมืด ป่าสวรรค์นั้นแตกต่างจากเขาอื่นๆ เพราะป่าสวรรค์นอกจากจะเป็นสถานที่เสี่ยงโชคแล้ว ยังนับว่าเป็นสถานที่ฝึกฝนแห่งหนึ่งของวิหารสวรรค์อีกด้วย บริเวณทั้งหมดของพื้นที่เป็นเขาแฝดนั้นถูกกั้นเขตแดนแบ่งแยกจากพื้นที่ภายนอกอย่างชัดเจน การที่จะสำรวจหยางอี้คิดว่าคงจะเป็นแบบเดียวกันกับป่าเมคา และเป็นเช่นเคย มีศิษย์มากมายที่ต้องการมาแสวงโชคภายในป่าสวรรค์แห่งนี้ ด้านในนั้นเต็มไปด้วยทรัพยากร วัตถุดิบ สัตว์อสูร และยังมีสถานทดสอบที่ทางสำนักได้สร้างไว้ โดยมีสมบัติวิเศษเป็นรางวัลอีกด้วย แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคของแต่ละคน สถานที่ทดสอบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพบ เพราะมันถูกค่ายกลเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีคนผ่านได้ครั้งหนึ่ง ด้านหน้าป่าสวรรค์มีเพียงตำหนักสองตำหนักเท่านั้นที่ตั้งอยู่ หยางอี้ไม่รอช้าตรงเข้าไปยังตำหนักบริการทันที ภายในค่อนข้างแออัดเล็กน้อย แต่การบริการเป็นไปอย่างไม่มีติดขัด ด้วยจำนวนของศิษย์ที่ทำหน้าที่จัดการมีมากกว่า สามสิบ คน หยางอี้เลือกไปยังช่องว่างช่องหนึ่ง ก่อนที่จะเดินเข้าไป แล้วกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้ม คารวะศิษย์พี่ ไม่เจอกันเสียนาน ศิษย์คนที่ทำหน้าที่รับบริการเงยหน้าขึ้นมามองหยางอี้แล้วชะงักไปเล็กน้อย จึงหัวเราะออกมา เขาคือหนึ่งในศิษย์ที่เคยคุยกับหยางอี้ เมื่อครั้งอยู่ในหอทดสอบนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ศิษย์น้องหยาง ไม่คิดว่าเจ้าจะมาถึงที่นี่เร็วเช่นนี้ พอดีข้าต้องการเสี่ยงโชคสักเล็กน้อย หวังแต่ว่าข้านั้นจะมีโชคอยู่บ้าง หยางอี้กล่าวต่อไปก่อนที่ศิษย์พี่นั้นจะเริ่มอธิบายกฎระเบียบการเข้าป่าสวรรค์ให้ชายหนุ่มฟัง ป่าสวรรค์นั้นถูกแบ่งออกเป็นสามเขต นอก กลาง ใน แต่ละเขตนั้นทั้งความยากและอัตราเสี่ยงชีวิต ต่างกันตามลำดับ ปีหนึ่งมีศิษย์จำนวนไม่น้อยที่ตายภายในป่าสวรรค์ แน่นอนว่ายิ่งเข้าไปลึก สิ่งที่เจอนั้นก็ยิ่งล้ำค่ามากยิ่งขึ้น แต่อันตรายก็มีมากเช่นกัน และการจะเข้าไปในแต่ละเขตนั้น จำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่าย หากลงทะเบียนไว้ในข้อจำกัดของเขตนอก ก็จะไม่สามารถเข้าไปในเขตกลางได้ ภายในป่าสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยค่ายกลมากมายที่ผู้อาวุโสได้สร้างไว้ คร่าวๆก็จะมีลักษณะเหมือนตอนที่หยางอี้ทดสอบในป่าเมคา ทุกคนจะได้รับแผ่นป้าย สามารถออกมาได้ตลอดเวลาเมื่อพบอันตราย และแผ่นป้ายนั้นก็จะใช้ในการผ่านค่ายกลเพื่อเข้าไปยังเขตต่อไปได้อีกด้วย แผ่นป้ายถูกแบ่งออกเป็นสามระดับ ทองแดง เงิน ทอง สำหรับป้ายทองแดงนั้นมีราคาอยู่ที่สิบแต้มต่อหนึ่งชั่วยาม ป้ายเงินนั้นห้าสิบแต้มต่อหนึ่งชั่วยาม และป้ายทองนั้นหนึ่งร้อยแต้มต่อหนึ่งชั่วยาม หยางอี้ขมวดคิ้วพลางนึกในใจ นี่มันเป็นการรีดไถชัดๆ หากต้องการอยู่ในเขต ในหนึ่งวัน จำจะต้องจ่ายออกไปถึง หนึ่งพันสองร้อย แต้ม นับว่าสมกับเป็นสถานที่เสี่ยงดวงโดยแท้ หากพบหนึ่งหรือสองอย่างก็นับว่าคุ้มค่า แต่หากไม่ได้อะไรมาเลย ก็ถือว่าเสียหายอย่างหนัก เมื่อต้องจ่ายออกไปถึง หนึ่งพันสองร้อย แต้ม และต่อมาหยางอี้ก็แทบจะเข่าทรุด การเข้าป่าสวรรค์นั้นจะถูกผนึกแหวนมิติไว้ และผู้ที่เข้าไปจะต้องเช่าถุงมิติจากตำหนักเท่านั้น โดยถุงเองก็มีสามระดับตามจำนวนสิ่งของที่จะใส่ได้ สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยแต้ม ห้าสิบชิ้นราคาสามร้อยแต้ม และหนึ่งร้อยชิ้นราคาห้าร้อยแต้ม กฎการใช้ถุงมิตินั้นศิษย์พี่อธิบายว่าเพื่อป้องกันการกอบโกยวัตถุดิบระดับต่ำมากเกินไป เช่น หากศิษย์หลักคนหนึ่งเข้ามาในเขตนอกในเวลาหนึ่งชั่วยาม นั่นหมายถึงจ่ายออกไปเพียงสิบแต้ม แต่ในหนึ่งชั่วยามนั้นกลับ กับความสามารถของศิษย์หลักของสำนักจะต้องเสียหายมากมายขนาดไหนไม่มีผู้ใดรู้ หยางอี้จึงพอพยักหน้าเข้าใจหลังจากฟังศิษย์พี่ผู้นี้อธิบายทุกอย่างจนจบ ศิษย์พี่ ข้าต้องการป้าย เอาเป็นป้ายเงินเป็นเวลาหนึ่งวัน และถุงระดับสองแล้วกัน หยางอี้เมื่อตัดสินใจก็เอ่ยปากบอกความต้องการทันที นี่ทำให้ศิษย์พี่ผู้นี้ตกใจจนเกือบหงายหลัง น้องหยาง เจ้าเร่งรีบไปหรือไม่ นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเข้าป่าสวรรค์ ข้าคิดว่าเจ้าควรจะไปสำรวจในเขตที่หนึ่งสักหนึ่งชั่วยามก่อน ดีหรือไม่ มันไม่ใช่เพียงเรื่องอันตราย แต่การเข้าไปในป่าสวรรค์เพื่อให้ได้ประโยชน์นั้น จำเป็นที่จะต้องดูเวลาที่เหมาะสมเช่นกัน แล้วยังถุงระดับสอง เจ้าคิดอะไรอยู่ ศิษย์พี่กล่าวเตือนออกมาทันที สิ่งที่หยางอี้ทำนั้นออกจะบุ่มบ่ามไปหน่อย เนื่องจากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เขาจึงไม่อยากให้หยางอี้ใช้จ่ายออกไปโดยเสียเปล่า ป้ายเงินหนึ่งวัน ถุงระดับสอง การใช้จ่ายเช่นนี้ทำให้เขางุนงง แน่นอนว่าทรัพยากรระดับต่ำนั้นสามารถเก็บเกี่ยวได้เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้น แน่นอน หากใช้เวลาหนึ่งวัน แต่หากต้องการจะเก็บเกี่ยวทรัพยากรระดับต่ำ จะเอาป้ายเงินไปเพื่ออะไร และแน่นอนว่าหนึ่งวันการเก็บเกี่ยวทรัพยากรในเขตสองให้ได้สิบชิ้นนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ข้าเพียงแต่อยากจะลองดู บางทีข้าอาจจะมีโชคอยู่บ้างนะ หยางอี้เพียงยิ้มและตอบออกไป ศิษย์พี่จึงไม่พูดอะไรอีกก่อนที่จะส่ายหัวและจัดการธุระให้หยางอี้ เมื่อจ่ายแต้มออกไปเก้าร้อยแต้ม หยางอี้ก็รับของแล้วเดินออกจากตำหนักไปยังประตูค่ายกล เข้าไปในป่าสวรรค์ ห่างไปไม่ไกลมีชายสองคนกำลังมองดูหยางอี้อยู่ และเมื่อเห็นหยางอี้เข้าไปในป่าสวรรค์แล้ว ชายคนหนึ่งจึงกล่าวออกมา เฉินซุย รีบไปรายงานนายน้อยว่ามันเข้าไปในป่าสวรรค์แล้ว